ค่ะวันนี้ก๊อฟก็จะมา แนะนำในส่วนวิธีการพับเบาะของ m ิ X นะคะ มีพับได้2ทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพับแบบไหน นี่ค่ะ ภายในของตัวเบาะนะคะ วิธีการพับจะพับได้2จุดนะคะ จุดแรกจะอยู่ที่ หัวเบาะตรงนี้นะคะ เราก็งัดลงมา แล้วก็ขึ้นไปตอนที่3ได้เลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งวิธี อันนี้คือวิธีแรกเนาะ วิธีที่2บางท่านไม่รู้เนาะว่าในส่วนของตัวเนี้ยค่ะ ตัวปรับเอนเบาะตัวเนี้ย ก็สามารถพับเบาะได้เหมือนกัน นี่ค่ะ เห็นไหม ง่ายๆนะคะ แบบนี้เองเลยสำหรับลูกค้าท่านใดไม่เคยได้ลองใช้นะคะ ในส่วนของตัวพับเบาะ ที่ตัวพับ เอนเบาะนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ เทคนิคง่ายๆแบบนี้นะคะ บางท่านไม่รู้ลองไปทำกันดูนะคะ